ครับสวัสดีครับ เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็อยู่ในแอป หมากรุกขั้นเทพนะครับออนไลน์ครับเปิดเบี้ยมาแบบนี้นะครับจะเป็นม้าซ้ายหรือเปล่านะครับของสีขาวครับเปิดเบี้ยคู่กลางขึ้นไปสู้เลยนะครับ ม้าตัวแรกมาแล้วครับเสริมโคนขึ้นไปนะครับ เปิดเบี้ย3อย่างนี้ไม่ดีนะครับเรากินตัด กินตัดตัวไหนก่อนก็ได้ครับกินไปทางซ้ายก่อนนะครับ เอาเบี้ยตัวกลางของเรานะครับที่อยู่หน้าเม็ดนะครับกินตัดเข้าไป เขากินกินมาก็กินตัดเข้ากลางครับทำให้เบี้ยของสีขาวเป็นเบี้ยฟันหลอนะครับเห็นไหมครับเราจะมีแท่นด้วยนะครับก็เอาเบี้ยไล่ก่อนหนึ่งทีนะครับเพื่อรักษาโพรงแท่นนะครับ เสริมโคนขึ้นไปครับเห็นไหมเราสามารถเอาโคนขึ้นไปยืนตรงๆได้ซึ่งไม่มี ตัวไหนมาไล่เราได้นะครับ แต่ใจของไก่เก้าฟ้าก็จะเอาเม็ดขึ้นไปนะครับเอาเม็ดขึ้นไปยืนแทนนะครับ เพราะเม็ดในตัวเปิดทางนะครับเสริมโคนขึ้นมาก็เม็ดไปครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ม้าซ้ายมาแล้วครับของสีขาวเม็ดขึ้นไปยืนแท่นเรียบร้อยนะครับ เราจะเล่นม้าขวานะครับ ยกม้าขึ้นไปขึ้นเป็นม้าสูงทางด้านขวานะครับ ม้าขวาปะทะม้าซ้ายนะครับ เม็ดมาแล้วนะครับเม็ดมาแล้วก็เสริมโคนขึ้นไปนะครับดันโคนขึ้นไป พัฒนาตัวหมากขึ้นไปเรื่อยๆครับขุนมาแล้วก็เอาเรือนนะครับมาจับโคนไว้ก่อน โคนของสีขาวก็มีการผูกนะครับโดยขุนนะครับโดยแม่ทัพนะครับ เอาเรือมารอไว้ก่อนนะครับสีขาวจะกดเรา ก็ขึ้นไปเลยครับนะครับขึ้นไปอยู่ตากดนะครับ เพราะตอนนี้ยังปลอดภัยอยู่นะครับยังไม่มี ตัวประกอบตัวไหนนะครับที่เข้ามาทำลายนะครับยันเบี้ยไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับโยกม้าไปทางด้านซ้ายนะครับ คุมไว้ก่อนนะครับ เราสามารถเอาขุนนะหลบมาทางขวานะครับมาอยู่หลังโคนทำท่าจะซ้อนเรือ เราก็ทำท่าเหมือนกันครับ ทำท่าเหมือนกันนะครับ ถ้าคุณซ้อนได้ฉันก็ซ้อนได้เหมือนกันนะครับไม่ว่ากันนะครับ ตำแหน่งต่อไปนะครับ สีขาวหมุนม้า จะเอามาขึ้นเป็นม้าสูงม้ามังกรครับเราซ้อนเรือก่อนครับ นะครับ สู้สีขาวเดินก่อนนะครับแต่ใช้ตาเดินเยอะนะครับก็ ในการหมุนตัวนะครับตอนนี้ก็เป้านิ่งนะครับของสีขาวคือโคน ดังนั้นสีขาวต้องใช้อะไรผูกหรือไม่ก็ต้องถอยไปนะครับ สีขาวถอยโคนนะครับถอยโคนเราน่าจะ หลบขุนก่อนครับ แม่ทัพหลบมาอยู่ <coughs> ในจุดที่ปลอดภัยหรือว่าจะบุกเลย หลบก่อนดีกว่าครับอย่าเพิ่งบุกครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ม้าสูงมานะครับเป็นม้ามังกรนะครับแปรขบวนเป็นม้ามังกรจังหวะนี้ โยนเม็ดไปเลยไหมนะครับ โยนเม็ดขึ้นไปเลยครับหนุมานแหวกลงกลางครับ ม้ามือต้องหนีกระเจิงหมดนะครับ อยู่ไม่ได้ครับเมืองบางกอกนะครับไม่ใช่ที่อยู่ของท่านนะครับในตำแหน่งนี้ เอา ไม่กินกับเราด้วย เสริมคนขึ้นไปอีกตัวได้ไหมนะครับ เสริมคนตัวหนึ่งขึ้นไปนะครับ เปิดเบี้ยคู่ริมนะครับของสีขาวก็จะเข้ามาทำ คิดไม่ดีไม่ร้ายนะครับ จังหวะนี้เอาม้าไปต่อม้าได้ไหมนะครับเอาม้าไปต่อม้านะครับ ม้าตัวนี้เก่งมากนะครับม้าสูงสีขาวนะยืนตำแหน่งดีนะครับ เอาเบี้ยกินขึ้นมา เอาเบี้ยกินขึ้นไปครับ จริงๆแล้วน่าจะเอาม้าไปกินม้าก่อนนะครับไม่เป็นไรนะครับเราก็เอาม้าถอยหลังกลับ มาบังตารุกนะครับ บังตารุกไว้ ช้าๆได้พาเล่มงามนะครับเราไม่อยากให้เขาต้องมาก่อกวนเราได้ตลอดเวลานะครับจังหวะนี้ใช้เบี้ยกินดีกว่านะครับ เบี้ยกินลีกว่านะครับ เอาโคนมาดันไว้กันไม่ให้เบี้ยหงายแต่ก็เป็นเบี้ยชะเง้อหงายนะครับเสริมโคนขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เราก็สร้างความเหนียวแน่นนะครับ จังหวะต่อไปเนี่ย เปิดเบี้ยตำแหน่งนี้มาของสีขาว จิ้มเบี้ยสกัดนะครับ เบี้ยตัวที่2นะทางด้านปีกขวานะครับ สกัดไว้ก่อนครับ เขาเรียกเบี้ยตำแหน่งขอไข่นะครับ ขอไข่6ไปขอไข่5นะครับ ดันขึ้นไปนะครับ มอนยันหลักยันไว้ก่อนนะครับ เรามีจังหวะกินเข้าในนะครับ สีขาวเอาม้ามาผูก เรากินเข้าในเขาใช้โคนกินหรือเปล่า ครับ ใช้โคนกินเบี้ย ที่อยู่หน้าโคนแดงเนี่ยก็จะขาดครับเบี้ยสีขาวเราก็กินก่อนครับ คู่ต่อสู้ก็คงต้องใช้ม้ากินนะครับ ม้ากินเราก็จะเอาเรือไปกดนะครับ เอาเรือตัวที่2นะครับ ไปกดไว้ก่อนนะครับ ก็มีโครงการนะครับมีไอเดียว่าจะพยายามทำลายทางด้านปีกซ้ายนะครับ แล้วหาโอกาสนะครับโยกม้านะครับ โยกม้าขึ้นไปเพราะว่าม้าของสีขาวอยู่ตากดอยู่นะครับ แล้วก็จับโคนในตัวนะครับ ทีนี้เอาโคนมาให้เรากินแต่เราไม่กินครับเรายังไม่หิวนะครับ ยังไม่หิวนะครับไม่รีบนะครับเอาโคนปักไปไล่ม้าก่อนครับ นะครับ คือเราต้องการจัดการม้าตัวนี้นะครับ ตัวที่อยู่ตำแหน่งชอชิงนะครับจังหวะนี้เรากินม้านะครับ ม้าตัวสำคัญตัวนี้ แล้วเราก็ยกม้าขึ้นไปนะครับพอเรากินเสร็จแล้วเนี่ยสีขาวต้องใช้เรือกินขึ้นมานะครับ เราก็เอาม้าไปไล่เรือ ถ้าเรือหนีเราก็จะกินม้ากับโคนนะครับเราจะได้2-1ครับ จังหวะนี้ก็โยกขึ้นไปเลยครับ โยกไปทางซ้ายครับ นะครับ โยกขึ้นไปทางซ้ายเรียบร้อยนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาอยัางไงต่อครับ จะหนีเรือหรือเปล่าครับนะครับ ก็คงหนีเรือนะครับ หรือว่าเอาม้ากินม้าไม่ได้ครับ เพราะว่าอยู่ตากดนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าอยู่ตากด จะทำให้อดหนมหวานหลบเรือไปแล้วนะครับ หลบเรือก็กินม้าครับ กินม้าเรียบๆไปนะครับ กินม้าเรียบๆครับ กิน2-1ครับ ได้โคนอีกหนึ่งตัวกินลุกเข้าไป ปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับ แล้วบอกว่าเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทาง YouTube ด้วยนะครับ จังหวะต่อไปขุนจะหนีไปไหนเราช่างก็ช่างนะครับ เราก็ซ้อนเรือครับหมากอ่อนอีกรอบนะครับ เรือตัวล่างครับ เสริมกำลังรบนะครับ เราจะเด็ดหัวแม่ทัพนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสนะครับ มีเรือทางด้านซ้ายมือนะครับ เรือขาวเนี่ยที่อยู่ตัว ล่างสุดนะของสีขาวเนี่ย มาไล่ม้า รุกไปก่อนหนึ่งที่ครับรุกครับรุก รุสนะครับ ตอนที่เล่นอยู่กระดานจริงครับ ก็ชอบใช้คำว่ารุสนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นรุกนะครับ แต่ว่า พูดให้มันมีหางเสียงหน่อยรุสนะครับรุสนะครับ รุกเข้าไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามนะครับรับชมรับฟังนะครับ และ คู่ต่อสู้ของไก่เก้าฟ้าด้วยทุกท่านนะครับ ก็จังหวะนี้เราลุกอีกทีครับ เรือด้านหลังของ ด้านข้างนะครับทางด้านปีกซ้ายนะครับ ของสีขาวก็ น่าจะเสร็จนะครับ เรียบร้อยครับ เสียเรืออีกหนึ่งลำนะครับ โดนกินม้าก็เอาโคนกินมาถอยหลังกลับมากินนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คู่ต่อสู้ก็น่าจะไม่ไหวนะครับ มีเรือลำเดียวก็ขอยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ คอมเมนต์ได้นะครับติชมกันได้นะครับ เสนอแนะแต้มได้นะครับ ก็รับฟังทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ มีความสุขทุกท่าน